ครอบครัวครับ มาทำบุญ ทำผ้าป่าทอดโรงเรียนมูลนิธิรุ่งนภาครับ อยู่บ้านดอนกูดอำเภอครบุรีครับ เป็นโรงเรียนที่รับเด็กกำพร้ามาดูแลครับผมและเพื่อนๆม.6 รุ่น อัดเป็นไงวันนี้มาทำบุญ
มาทำบุญครับวันนี้ครับ
ครับผมเพื่อนๆรุ่นไหนนะเรา
คอมรีเท่าไหร่วะ
ปีสองอะไรวะม.6 รุ่นสอง
26 27เหรอ
27 27มาทำกับมูลนิธิรุ่งนภา
ลุงนภาวันนี้มาทำบุญ
ครับ ครับทำบุญให้เด็ก
ให้เด็ก
เลี้ยงอาหารทั้งซื้อของใช้ของมาถวายมามอบให้เด็กครับ วันวาเลนไทน์เรามาทำบุญครับจะได้มีความสุข
เอามีเกมอะไรมาให้เล่นด้วยเด็กก็มีทำมีเกมอะไรมาให้เล่นไหม
มีเกมเล่นด้วยนี่
มีเกมอะไรมาให้เล่นไหม
อันนี้เด็กๆครับ เด็กๆมูลนิธิหนุ่มบ้านอยู่ไหนลูก
บ้านอยู่เสิงสางครับ
เชิญ
เสิงสางเอาเสิงสางนี่อยู่บ้านไหน
บ้านเดียวนี่เลย บ้านเดียวกันเลย
อยู่หมู่8
หมู่แปดหมู่แปดไหน
อ้าวหมู่ 8ตำบลอะไรลูก
อยู่หลังโรงพยาบาลครับ
หลังโรงพยาบาล
โอ้บ้านลุงเรืองพ่อแม่หนูไปไหนล่ะ
อยู่ที่บ้านครับ
ที่บ้าน
เอาหนูมาเรียนอยู่นี่
มาเรียนเนี่ย อันนี้อยู่เสิงสางนี่อยู่เลย
โอ้
กุดโบสถ์
เสิงสางนี่ตลาด
ตลาด
ฟิสิกส์
ครับเอาลงมา
ดูบรรยากาศโรงเรียนครับวันนี้ นี่โรงเรียนมูลนิธิครับ ทำอาหารทำอะไรเลี้ยงเด็กครับ
ทอดเลย
กำลังทำอาหารครับจะเลี้ยงเด็กๆ
เดี๋ยวให้เพื่อนเข้ามาช่วยดึงก็ได้นะ ค่ะ